ปากกาไม่ข่อยกระดาษมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงปานา เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ระวังเด้อ
ยินดีต้อนรับสู่วังคำชนคำชะโนดสองครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะพี่น้องเนาะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าแบบนี้ครับพี่น้องครับมาเมืองน้ำกันครับแม่ยาครับพี่น้อง
ยาเจ้าค่ะ
แม่ยามาอีกแล้วครับระทึกสองครับพี่น้อง
ยา นั่งมาหอดแล้วเนี่ย
มาเมืองซอยกัน เหตุการณ์จะเป็นแบบใดติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง
เอา ระวังเด้อระวังเด้อเพิ่นบ่แม่นบ่แม่น จะบ่ต้องย่านเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก มาคู่เป็นหยังคืออยู่ซ่ามาเร็ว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 โอ้ย
เร็วๆเลยครับเร็วๆเลย
อ๋อเพิ่นจะเพิ่นสิลงน้ำนะครับอ๋อ
ลงน้ำแล้วดิ
เพิ่นสิลงน้ำ
อ๋อนะครับเพิ่นอยากเล่นน้ำนะครับ
เอ้ยตกน้ำนะ
ยาลูกหลานอันมาฮอดแล้วยาเอ้ยดีมุกดีใจเอาสาธุยาเอ้ยเอาดีใจนั่งมาฮอดแล้วยาเอา เอา นั่งเดินทางมาเวียงมาว่างยาไก่มามาพี่ทุน เมื่อนี้ก็เอาหมากเอาผู้นี่มาสักการะบูชายานี่
น้ำบ่
ดอกไม้เปิดหน้ามาข่อยแน่
เปิดน้ำก็
เปิดเปิดเปิดให้นะครับ
อืม
ครบบ่ละ
อืม
ถูกถูกครบบ่ละเก้าดอกบ่ละ
โอ้พอพอดีเป็นชุดแล้ว
เก้าเปิดน้ำมา นี่ขันหมากขันผู้ปูญาเอ้ยเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะญาเอ้ยลูกหลานเดินทางมาฮอดแล้วนั่งมาฮอดแล้วนี่เดี๋ยวมาเอา น้ำ พวงมาลัยหมากผู้มาสักการะบูชาองค์ญาละเอา มาขอเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีทรัพย์ออกพรรษาแล้วญานี่ขึ้นมาแต่ทางนี่แหละหาบโชคหาบทรัพย์มาหาลูกหาหลานละเด้อนี่หมากผู้กับมีน้ำ
น้ำแดงน้ำ
น้ำแดงน้ำ
น้ำ
บริสุทธิ์น้ำขาวนี่มาเอาเด้อมารับเอาเด้อยาเอ้ยเอา เอากระดาษไหมก่อนเนี่ย อย่าไปเอิ้นมันผู้มา โอ้ยเพิ่นอยู่ทางไก่ยาเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นมาฮอดแล้วเอาเจ้าค่ะเอาพี่ทุน เอา เอาจับไปเด้อ มาขอรหัสทรัพย์ยานี่แหละให้เบิดทุกข์เบิดยากนี่เอา ยาเอ้ยรหัสทรัพย์ตัวใดก็บอกลูกบอกหลานละนั่งเพิ่นมาขอทรัพย์เพิ่นให้เบิดนี่เบิดสินนี่เอา ตัวใดก็เขียนมาให้ลูกเอา
ตามที่แอดบุญผลา พาโชคเห็นนะครับเนาะ
อันอันค่ะ
ถ้าเจ๊จินดาบ่ไปนั่งขวางทางไว้ครับแม่ยาก็กำลังจะเลื่อยลงบันไดครับทางลงเมืองบาดาลครับพี่น้องครับ
มีกระดาษบ่ บ่แม่นกระดาษทิชชู่ไม่ข่อยแน่
แม่ย่าร่างแม่ย่าที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นคนละคนกันกับระทึกหนึ่งนะครับเด้อคนละคนกัน
มุดอาจิงระมนกระกะ
นี่ถือว่าเป็นระทึกสองกว่าได้เนาะพี่น้องเนาะติดตามไปพร้อมๆกันครับ
จิงมา อุนดานยิงระโมตนาจีนานาจีนามนาจันดาจีมูดาจิอันยิงมุงดังรังเกิงจิงกระ
อย่าสู้ เอาอันนี้มา ไปสิเฮ็ด
เหตุการณ์ที่ท่านเห็นอยู่นี่
มนาตา อาบูจิกังมังลังกิตอบนกะจิดิกังกา
บ่แม่นนักแสดง และก็บ่แม่นตัวละครครับผม
โมดาจีนามงตนาจีดีบูจิงกังจิงกำปจีจังกาอูชีนีโมตนากระกะจีนางอังจีโมดาจี
บ่แม่นสร้างเรื่องขึ้นเองครับผมเป็นเหตุการณ์จริงๆเด้อพี่น้องเด้อขอกราบเรียนไว้นะ ตรงนี้ครับผม คือเป็นเหตุการณ์จริง ๆ ที่เกิดขึ้นจริงครับพี่น้อง
Udang jing bon raci den mati garakaci munta. Ai si di bocing mun jing boting kan kambuti. ข้าไปจำตามเจ้ามาแล้วเจ้าทำไมไม่มา
มาแล้วมาแล้ว วันนี้ถึงวันนางมาหอดแล้วมื่อนี้ถึงวันนางมาหอดแล้วเจ้าย่าเอ๋ยมาขอโศกขอสาบ ได้ข่าวว่าปู่ย่าไปจำศีลมาหาบโศกหาบทรัพย์มาหาลูกหาหลานเมื่อนี้ก็มาขอโศกค่ะ
มันดื้อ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 
ครับ ฮะ
มันเดือมันเดือ
อืม เดือจังซี่แหละลูกหลานยามันก็เดือจังซี่ล่ะ <laughs> ดื้อบัดจุก้อนยาเจ้าค่ะ โอ้คันบ่ดื้อก็บ่แม่นลูกหลานยาแล้วเนาะ
โทษ
ฮะ
อย่าโทษ
อย่าถือโทษโกรธเพิ่นยาเอ้ยได้กลับมาแล้วกันยาก็ดีมุกดีใจ เอา เอา
ถึงเวลาแล้ว อ้าวโปรดผายเขา
เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดผายเขา
โปรดผายให้เขาเถอะ
เอา เปิด ตัวใดก็โปรดผายให้เขา เอา ยาเจ้าขาตัวใดเอา โปรดผายให้ลูกให้หลาน
เอาตัวที่ย่าบอกนั่นแหละ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี แม่ย่าเพิ่นสิเขียนอิหยัง
ตัวที่ย่าบอก
เอางามๆ
แม่ย่าเพิ่นสิเขียนหยังให้ครับ
มุนอุ้ยปุยเลยสองหาพี่น้องเอ้ย เอาจ้าตัวเอาหน้าไม่ค่อย
อ่า
หน้ามาเอาปุนพะลาวไปในสองหา
ฝากฝากเลยนะครับเนาะ
อ่ะแมนเพิ่นไปแล้วแหละเพิ่นโปรดไปลูกเพิ่นแล้ว เอา กินน้ำ เอา มีแห้งอะไร
ตัวเลขที่ระทึกสองได้เขียนไว้เนาะพี่น้องแม่ย่าได้เขียนไว้ให้ครับพี่น้องตามนี้เลยเด้อครับเด้อครับผมแคปหน้าจอไว้เมืองพี่น้อง
อ่ะ น้ำน้ำน้ำ จับเพิ่นเด้อระวังเพิ่นล้มเด้อ
ครับเอาไปพินิจพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
อ่ะ เป็นจังไหนเนาะบาทนี้ มาโผดมาผายลูกสาวเพิ่นอีหลาเพิ่นโอ้ยมันมาคักมาเนี่ยยากระได มาเอาทรัพย์สมบัติขนมาให้ท่าทรัพย์สมบัติคักคักอันนี้สองหาว่าสั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา ตกใจหมด เอาดีขึ้นนั่นแหละปู่ย่าไปเฮ็ดหยังกับเฮาดอก ไปมาคู่กับมีมือนี่เคี่ยว
งาน
เคี่ยวปะ
บรรลุ
มาสิจัดให้เคี่ยว คืออันถือให้ข่อยแน่ เบิ่งเพิ่นจะเคี่ยวมาก
มาเรียก
คำใหญ่ๆหลดยาเอ้ยจะมันดีมุกดีใจไร
พัดอยู่ แค่แค่เราสีมาข้างใน
ท่านี่เป็นท่าเมืองทรัพย์หรือเพิ่นหาบขึ้นมาหาลูกหาหลาน
ก็เอาพวกอันซึ่งมันเป็นท้องพ่องออกเนาะ
อืม อืม แกะออกก่อน
เพิ่นเพิ่นก็มาบอกตัวนี้ เป๊ะเลย
เอา
อันใดลงแล้วบ่ออกแล้วบ่
ออกเลยดิ
เฮ้
จ้องหาว่าฉัน
เอา
หาบมาคักแน่พุ่นน่ะ
อืม
โอ้
เอา อันที่ข่อยจุดน้ำมนต์อันเมื่อกี้ข่อยว่าสิอันจุดเก้าดอกไปจุดห้าดอก กับธูปสามดอก ธูปสามดอกกับห้าดอกไหม
เพราะว่า ขึ้นรถมาแกก็หาวหาวตั้งแต่มาจากบ้านไหมครับ
บ่ได้ดอก บ่ได้เคี่ยวมากับไปบ่ได้คือกัน นี่ คำยังไงรถจะได้ทรัพย์ได้หลาย อ่ะเอา โอ้บ่ได้เคี่ยวมาโดนแล้วเออ นี่มัน
เพิ่นอยู่ไสก่อบ้านอะไรแม่
อยู่พักตบหนองหานครับ
มาจาก
อืมอืมอืม
หนองหาน ไปจะไหน
คำ
ไงโพด
คำใหญ่โพดบ่
ทำไงโพดอ่ะ
เจ้าก็จะไม่เฮ็ดบาปญาเนาะ
ว่าเอาครับว่าเอา
ดีใจหลาย
หืม
ไอ้เดินอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ยับออก
ฮะอยู่ข้างหลัง
อย่าเออเพิ่นไว้ผู้ชายจับ
มือ
เออเออ
ลืมคือพ่อ
เออ
ไอ้นั่นอยู่ข้างหลัง
โอ้ขอโทษค่ะเจ้าย่าค่ะอุ้ย
อ่ะ ลืมลืมลืม
จะเป็นผู้ชายอีหยังขึ้นมาจับย่าข่อย
ลืม
เอาเอาเอา
อืม
โอ้ยอืม
ลืมลืมคือพ่อเพิ่นไว้ผู้ชายจับเวลาเพิ่
อืม
เอาไว้ผู้ชายจับเลย
นลง อืม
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 ลืม
อืม แปลกเยอะเนาะ
หากระดาษทิชชู่มาให้ข่อยเนี่ยกับน้ำเปล่าขวดหนึ่ง จะมันยาจะมัน ค้ำเงินค้ำทองได้นี่เอาให้กินค้ำบักไงมัน
โอ้ถ้าสมมติตันไว้นี่ลงน้ำเนาะ
ว่าก็ตัดมือเลย
ถ้ากินดาบ่ตันไว้นี่ลงพี่เลยนี่
ตัว
ว้ายเพิ่นสิเลื่อยลงนะ
ต้องน้ำเลย
ครับ
โอ้พอดีสีตามสีไข่เอาไว้ให้อยู่ มันต้องสีไหมมือนี่ละมือนี้เฮ็ดมือนี้มืออื่น
ย่าเพิ่นกัน บ่บ่เล่นแล้วเพิ่นก็แฮง
อัน
ย่านลูกย่านหลานเพิ่นบ่งามเนาะย่าแฮงมาจบงามคือหยังนี่
เอาบ่เทื่อจากง่ายจากลงน้ำเจ้าก็จะไปนั่งตันเราเลยแม่นล่ะก็ให้เราลงเนี่ยก็ได้ตัว
เมื่อนี้เพิ่นมาทางไกลเพิ่นบ่ได้เตรียมชุดมาชุดงามๆย่าสิเปียเพิ่นมาชุดเดียว
เพิ่นมีสุดเดียว
ย่าก็ บ่เฮ็ดให้หลานขายหน้าขายตาเลยอีหลาเพิ่นเพิ่นแฮงแพงเพิ่นแฮงคิดฮอดมาดนเนาะ แม่นบ่
ครับ
กระดาษอาจารย์ไว้ข้างนอกบอก บอกอาจารย์
เนี่ยอันนั้นรหัสโชครหัสทรัพย์นี่
แล้วสิขึ้นเอาไว้วางไว้ให้
รหัสทรัพย์ในสามตัวตรงย่าคือปกเขียน
แล้วเสียเอานี่ให้ดอกเด้อ
ย่าให้รหัสทรัพย์น้อยสองตัวนี่ลูกหลานจะได้เฮ็ดได้สร้างน้ำอยู่บ่เนี่ยเอามาใหม่กันด้วยน่ะ
ไปบอกมัน
ฮะ
สามแปดมันบ่เอา
บ่
อางวันนี้บอกตัวใดสนะ
ไปเคาะเฮียมัน
อืมไปขอเฮือนมันซ้ำ
บอกเขามันสามแปด
มันบ่เอา
วางหันมันบ่เอา
อืมเบา
อืม รหัสทรัพย์ไงย่า
ถามผัวมันจึง
ถามผัวมันบ่ย่า
ถามผัวมัน
เอาอันอันงวดสิมานี่หันแม่นตัวนี้บ่รหัสทรัพย์น้อยเด้บ่ย่า
เอาไปเลย
ฮะ
เอาไป
เอาไปเอาไปแล้วเออพอแล้วอืม
เอาไป รหัสทรัพย์ใหญ่เด้ย่า วัดว่าอาล่างเบี้ยงว่างปู่ย่าเนี่ยมันกว้าง
ถอดถอดปากกาให้ย่ารถถอดปากกาใส่มือให้ย่า
มันกว้าง
บ่เขียน
เตรียมบ่เขียนแล้วบ่
บ่หัน ไปบอกมัน สามแปดมันก็บ่เอา
อืม
อืม
มันดื้อ
อืม
มันดื้อ มื้อนี้ก็เลยมาหายาใหม่ตัว จะมายากับประธานทรัพย์ให้ รหัสทรัพย์น้อย
บอกมันรถลูกน้องมันสิคว่ำ
รถลูกน้องสิความเด้อทะเบียนหยังล่ะย่า
ทะเบียนมันเจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองมันสิความมีบ่
มันซื้อแล้ว มันซื้อแล้ววังหันงาบอก
เด้
ทะเบียนรถเจ็ดเก้า
มัน
อืม
สองนะครับเออ
อืม
อืม
เขียนให้นะครับเขียนให้
ว่าวังหันบอกมัน
เดี๋ยวกิน
มันสิความ
มันสิความ
รถลูกน้องมันสิคว่ำเยอะ
อืม
อืม
รถลูกน้องเจ้าสิความบ่
มันมันมันก็เลยออกสามเจ็ดสอง
มัน
ความหมายน่ะ
เลขมันเก้าเจ็ดสอง
อืม
เก้าเจ็ดสอง
อืม
เก้าเจ็ดสอง
มันออกสามเจ็ดสอง
มันมันออกกลับแมนออกมันเจ็ด
รหัสทรัพย์ใหญ่ยางวดสิฮอดนี่เท่าไหร่ยา
หายแล้ว
ให้แล้ว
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 ให้แล้วพอแล้ว
ให้แล้วนะครับ
พอแล้ว
อันนี้ลูกแนมเห็นแต่รหัสทรัพย์น้อยแม่มันคือยาได้ดื้อแห้งแล้วนี่อีนี่นะ
ไม่เข้ามา
มีซ้ำนั่น
มีซ้ำนี่
กระดาษนี่บ่ กระดาษนี่บ่เนี่ย
อันอันลอตเตอรี่แม่นข่อยเขาลักของข่อยไปเบิดแล้วบ่ <laughs> มีแต่อยู่ทำยา โอ้ยยามาแล้วดีใจเบิดแม่ มึงนี่
บอกมันให้มันมาหาเราดูมันบ่มา
บ่ โอ้เสียบคักเสียบเนี่ยมาเคี่ยวมาไข่กะดีมุกดีใจได้ อีนางหล่าเจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เคี่ยวมาไข่แซ่บคักแซ่บเนี่ยอุ้ยหมากเงินหมากทองหมากคำเงินคำทองจะแม่นโปรดภัยลูกหลานเพิ่นพุ่นน่ะ เอามาละหัดซับหน่อยสองโตสองหา
สองหายสองเก้าเนี่ย
สองสองหาหรือสองเก้านี่ยา โอ้ยสองหาแม่นบ่ย่าเปิดว่าใจให้ลูกฟังดูที่มันอีอีจุกนี่มันปึกแม่ย่านี่ย่าเขียนหนังสืองามโพดจังไหนย่าแม่นบ่โอ้ยที่มันอยากเว้ากับย่าอยากให้ย่าเปิดว่าจาเด้อยากเว้าอยากเว้ากับย่าหลายรหัสจับหน่อยก็เอาเนาะย่าเนาะเนาะเอาไปก่อนเนาะไม่เฮ็ดมาสร้างซ้ำนี่นะเนาะแม่นบ่ย่าเอาไปไกลๆงวดหน้าพุ่นย่าสิปะทะ
ได้สิบเฮ็ดห้าได้พันเฮ็ดร้อย
สาธุเจ้าค่ะสา
ได้หมื่นเฮ็ดพัน
สาธุ
ได้แสนเฮ็ดหมื่น
สาธุ
ถ้าให้ล้านต้องเฮ็ดเป็นแส
สาธุ
น
สาธุสาธุ
ได้สิบเฮ็ดร้อยเป็นย่าว่าได้หมื่น
ได้สิบคือเฮ็ดร้อยละเนี่ยร้อยละสิบ
อืมร้อยละสิบ
อืม
ย่าเฮาเพิ่น
เพิ่นบ่เฮ็ดหลายเพิ่นบ่เฮ็ดเกินโต
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดหลายบ่ให้เฮ็ดเกินตัว
อืม
ให้เหลือกินเหลือใส่น้ำอยู่โอ้ยจะมันย่านจะมันฉลาดคักที่มันอีจุกนี่มันปึก
อย่าไปเฮ็ดหมดโต
เออเฮ็ดเบิดโต
ผู้ใดได้บ่เฮ็ดไปกำข้อมโลดย่า
นี่งวดบางยาเนี่ยยาแฮงไปบอก YouTube เขาบ่
มันไปเฮ็ดผิดวัดมันไปเฮ็ดตรงเคิงแสน
เฮ็ดผิดวัดมา
เขาเฮ็ดใส่มันหอก
เขาเฮ็ดใส่
บ่ ยา
ก็ดึงเขามาทางที่ละ
เลขยาน่ะเลขยาน่ะเลขยาน่ะสามแปดผู้ขาออก YouTube
เขาเขาไปเฮ็ดวัดใดย่าเขาไปเฮ็ดผิดวัด
พระ เขาไปเฮ็ดวัดใด
ผิดวัดใดล่ะ
เฮ็ดผิดวัดว่าซั่น
ไปเฮ็ดผิดวัดวัดใดน้อ
เฮ็ดผิดวัด กำคอมันมาโลดยา
ก็ดึงเขามา
ว่าให้ได้บ่มา
ดึง
อืม
ปรุงจังใด
อืม
ฮะ
มันบ่เขาทาแล้วเนาะ
อืม
เออ
บ่เขาทา
เขาไปเฮ็ดผิดวัดว่าซั่น
เอากระสามแปดยาให้คักคัก
ก็จังว่าแล้วมันบ่เขาทาที่เขาเอาไปมึงอื่นน่ะ
อืม
อืม
มันบ่เขาทา
บ่เขาท่าแล้วเขาเอาไปหมองอื่นบอกคักคักสามแปด
อืม อืม
เขาถือกับเขาบ่มาเฮ็ดมาสร้างนั่นก็ไปกำคอมัน
อืม
งาไปเคาะบอกมัน
โลดจะหัน พุ่นน่ะ
กำบ่ได้มันเป็นบาป
อืม
กำบ่ได้มันเป็นว่า
เป็นบาปติดตัวไปดิ
เว้าจังซั่นแหละเว้าหยอกยาซื่อๆ
พี่น้องครับ แอดบุญผลา พาโชคกับพาพี่น้องเดินทางมาช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ
เป็นจังไดงวด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงขณะนี้ครับผมกับอ่ากับแอดขอแนะนำติดตามชมในตอนที่สองครับผมแอดแบ่งเป็นสองคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวแล้วยังเอา ยา
ครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม
ท่านแมนก็บอกนะ
อืม
มันแม่นกระโบกเด้อ
มันตัวนี้ก็ใช้เขา